ใช่
ส่วนแรงเข้ามาแล้วนี่ไง
แต่ยิงเข้ามา
ปัดเลย
เตะใครเตะใคร
เชี่ย
เตะให้เป็นหมันเลย
เอ็ดแม่ไอ้แจ็คทำไรปัญญาอ่อน
ทำหมันฟรีเอ้ยมันหลบไอ้ยี่มันหลบ อ้าวไม่พอ
เติมไปทางเดียว
ไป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 
หลบ เฮ้ยหลบ ไอ้เหี้ยแม่ง
โอ้ย
เอ็ดแม่ไอ้นาโตะ
เล่น แม่
เดี๋ยวมึงจะรู้ว่าใครตัวจริงไอ้เหี้ยตัวจริงอยู่ไหนตัวจริงอยู่ไหนหาไม่เจอ เอ็ดแม่เอ็ดแม่ยิ่งโง่จะเกิดกระโดดทำไมอะไรไอ้ควายเอ้ยยังไม่ตายน้อง
เฮียทำหมันฟรีทำหมันฟรีเฮียทำหมันแล้วโตเอ้ยไม่จริง
แม่งไอ้เหี้ยโดนกูแน่
กูผิดอะไรอ่ะ
อันติอะไรไรสาระไม่ต้องใช้หรอกเดี๋ยวกูช่วย
เฮ้ยทำไมกูปากระสุนลงจักไม่โดนว่าไอ้เหี้ย
ทิมมี่มาเป็นเครื่องสังเวยให้กูหน่อย
อ๋อ
เอา
ขอบคุณ
อยาอยาอยา
เหี้ย
เอาเปล่าไอ้หนึ่งหนึ่งกูเปล่าไอ้สัตว์หนึ่งหนึ่งกูเปล่า
เอาเป้า
ตายดิน้อง
ไอ้สัตว์เฮ้ย
น้อง
ไอ้เหี้ยมาดิมาดิมาดิ
อ้าวอ้าวเอาได้เอาได้ได้ดี เอาก็ได้ดิ
เอ็ดแม่
โอ้ยเฮียวันนี้อ่อนกูหนึ่งหนึ่งกับไอ้เฮียเดนอยู่
เฮ้ยไอ้น้องหนีแล้วเฮ้ย ฉลาม
เออ
ไม่ต้องเล่น
ใครบอกคุณหนึ่งมึงกับมาลุยกูไอ้เหี้ย
เอ็ดแม่ยุงกัด
ไม่ต้องเล่นแน่นอน
เฟรมก็มึงเล่นเบื่อแล้วว่ะเดี๋ยวนี้ถอยเดี๋ยวนี้ถอยกูจะไม่เปลี่ยนตัวมันเล่นเบื่อแล้วมันเล่นเบื่อแล้วมันเล่นเบื่อแล้วเอาตายเร็วเอายัง
อะไรสาระไอ้เหี้ย
ไอ้เฟรมเล่นเบื่อยังเฟรมเล่นเบื่อยังเอ้าไอ้ควายเอ้ยเหี้ยโง่
เบื่อแล้วเบื่อแล้วเบื่อแล้วอยากเปลี่ยนตัวอยากเปลี่ยนตัว
เฮียโดน เฮียมาขวางทางกูพวกมึง ไม่ยอมแล้ว
ป้า
ไอ้โง่
เฮียฮีโร่แห่งนรกรู้จักเปล่าชิงชองแมน
ไอ้นี่นะว่าแบน
ชิงชองแมน
รู้จัก
ชิงช่อง
แต่เจอตัวนี้มันก็ร้องอ่ะไอ้เหี้ย
มาดิ
เจอนักบาส NBA กู
ไอ้ตัวเฮียนี่เลยวะ
เฮ้ย
ทิมมี่ขอมันเบื่อแล้ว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 เอาตัวจริงมาไหนอะเอาตัวทิมมี่ไม่จริงเอ้ยไม่ตาย
ไม่เบื่อไม่เบื่อ
ทิมมี่ ไอ้ตักบัตร ABA นี่มันเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้ตัวตำหมีแรงมันนั่นนี่แม่งรีบตีก่อนเลยน้องเฮ้ย
โดนาธานมาไงเนี่ย
แย่ละ เฮียหมุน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 
โอ้ยเฮีย
โอ้ยเฟรมมันหลบกูอะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยตัวนั้นเหรอได้ตัวนั้นเดี๋ยวต้องเจอตัวนี้นาง
อะไรนะเนี่ย
ไง
กูเหี้ยแล้วมึงเอากระสุนกงจักรมาใส่กูแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมึงโดนไอ้เหี้ยหักทิ้งตาย
นี่เจอ หลานมึงไอ้สัตว์ เจอหลานมึง
แล้วมึงกลัวอะไรหลาน
มูยามูยาดีมูยาดีมูยาดี
ไปหลานหมดอ่ะ ไม่สนหรอก
มูยา
หรอเป็นหลานกูหรอไอ้เหี้ย
ไอ้ควาย
โหดจริงๆตัวโหดจริงๆ
แก้แค้นจงแก้แค้นซะ
เหี้ย
นั่นแหละสวยงามมากเป็นการแก้แค้นที่
ตัวโหดจริงๆอ่ะ
สวยงามจริงๆแม่หลบหาโพง
ตัวโหดจริง
อ้าวหมากูหาย
ตัวโหดจริงๆแล้วกูก็กลายเป็นขี้ก้างเลยไอ้เหี้ย
<laughs> บินหาเลย
แบบนี้ต้อง
เอ้ยคีโมคีโมคีโม
เอ้ยญาติกันน้องไอ้สุพนักกับยูจิ
เอ้ยเหี้ย
อัพปิงขึ้นปิงขึ้นปิงขึ้น
เอออยู่ดีก็ปีนขึ้นตอนกูจะกดไอ้นี่โคคุเซนนี่เหี้ยแม่ง
วัด
ที่ไม่ขออย่าเพิ่งเผื่อติดเผื่อติดโอ้ไม่ติด ถ้าติดนะมึงโดนกูแล้วล่ะ อ้าวอ้าวเรียบร้อยแล้วล่ะมึงเรียบร้อยแล้วล่ะมึง กลางอาณาเขตเลย เรียวอิกิเต้นใคร
ก็กูค้างไอ้เหี้ยค้างท่าแบ็คแฟตด้วย
อ่ะ อ่ะคือที่อะไรไอ้เหี้ยเจมี่แม่งลอยอยู่อากาศแล้วอยู่ดีๆแม่งก็ปล่อยแม่งแฟดไอ้เหี้ยแล้ววะ
ตายซะ โอ้ยไอ้น้องตัวไหนไม่ได้โดนไฟช็อตแล้วโดนเผาเลยทีนี้เฮ้ยไอ้เจ๊ไอ้เฟรมมันเดินเลยกระตุกไอ้น้อง
<laughs>
แย่ละ
มันคือเหี้ยอะไรที่กูใช้โดโดตบมือแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือมือมึงทาเก็ต
เฮ้ยขอบคุณมากนะนารูโตะขอบคุณที่ช่วยชีวิตกูโดนถังน้ำเพลิงช่วยเลย ไอ้เหี้ยสมุไรไฟช็อตนี่มึงใครเนี่ย พอละจัดการนะใคร
โคคุเซนน่ะ
แม่มันปิงไงวะ
โคคุเซนน่ะ โคคุเซนน่ะ
เหี้ยต้องเล่นตัวนี้กู
ไอ้ชี่
นี่ต้องเล่นดีโอไอ้น้อง
จำได้กูเคยมี skin คูคุชิโบเอ้ยไม่ใช่ skin โยรุจิ
นี่ โกโกชิบูมันยังไม่ออกเลยนะมี skin แล้วเออตัวมันยังไม่ออกเลยนะ
โคคุจิโมอ่ะ โคคุจิโมอ่ะว่าจะฟ้าไอ้เนี่ยผิดเรื่อง
ตัวมันยังไม่ออกเลยนะ
ไอ้น้อง
ว่า
กูเล่นดีโออะไรน้องดูกูนี่ดีโอ
skin โยรุ ไอ้
get เปล่า
โคคุ
น้อง
get เปล่า
เซนน่ะ
ตัวน้อง
โคคุเซนน่ะ
กูเดี๋ยวเจอโคคุชิโบไอ้น้องไอ้เหี้ยกูค่าขึ้นเลย
โคคุเซนน่ะ โคคุเซนน่ะ
กูเซ็นที่อะไรอ่ะ
นี่กูเล่นดีโอไอ้น้องดีโอ get เปล่าน้อง get เปล่า get เปล่าทำไมถึงเป็นดีโอ get เปล่า
เชี่ย
ไม่ get อะดิ พวกดูภาคไทย แย่ละ
แม่ ไม่มี skill เปิด แน่จริงเข้ามา
แน่จริงก็แน่จริงยืนอยู่เฉยๆนะ
ก็เข้าทำไมไอ้เหี้ยไม่เข้า
ไอ้ขวายไข่ไม่ทุ่มหัวกูเนี่ยยังโง่เอ้ยแม่ง
โคคุเซนน่ะ
ไอ้กล้าสู้กับกูอะน้องไอ้น้องเดนิส
โคคุเซนน่ะ
พูดเซนไรอะไรก่อนละเหี้ย
เป็นไรวะคงเซ็นก็ได้ เฮ้ยนกกระเหว่า
ไอ้นกกระเหว่า
ก็บอก
อะไรโคชิโบเหรอ
นกกระเหว่าไหมวะเหี้ย
ไอ้ควายที่มี เตะกระเจียวแย่เตะไม่โดน
ย่อยย่อยย่อยยับยับ
เชี่ยกูตาย
ใครอยู่กับใครกันแน่วะ
กูไม่รู้ไอ้
ไอ้ชงชิงชงชิงชงชิง
ชี้อ่ะเรียบร้อยเอ้ย นกกระเหว่า <laughs> นกกระเหว่า
นกกระเหว่าทองอ่ะ
เอ้ยตกใจทิมมี่โทษทีน้อง
แล้วตัว300 บาทน้อง
เตะไข่เลยเอ้ยเฮ้ยตัวกระจายเลยใครไม่รู้ แย่ละ เฮ้ยแม่งงอกคุณนี่ออกมาเฮ้ยขอบคุณที่ช่วยน้อง
ไม่นะเนม
นกกระเหว่า เฮ้ยมันจี้ใส่หูกูเหี้ย แย่ละเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวกูจะเสกเดอะเวิลด์ละเดี๋ยวโมโหละ
กระเป๋า
นกโพงเหี้ยมาแล้วดีโอไอ้น้อง
เฮ้ยแบ็คแฟตติดด้วยว่ะ
เฮ้ยงอกเลย
โยยน้อง
ดีโอไอ้น้อง ดีโอไอ้น้อง ไอเอด
โยพองอ่ะ
ไม่ตายหมดเลยดีโอน้องถ้าสี่จะเป็นเคาน์เตอร์หรือวาร์ปแล้ววะ ไม่รู้เป็นวาร์ปโอเค วาร์ปหรือเคาน์เตอร์วะสรุป นกกระเบา
ขาโอ่งก็โรจิซึ
จะตามไปนำจะตามไปนำ หายตู้อะ แย่แล้วมันชิโดริกู อ้าวแช่นานแช่นานแช่นาน
ชิโดริ
แย่ละเฮ้ยวาร์ปหายตู้
นะ
ไอ้สัตว์
เกิดข้างในเลยเฮียเกิดข้างใน
แม่
เฮ้ยตบยุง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 
อ้าวปิงขึ้นเนี่ยกดพุ่งไม่ติดแม่งกดท่าไม่ติด
เอาหันมา อาสักกัว อาสักกัว
อันไม่ได้น้อง
เฮ้ยงอกแขน
เฮ้ยมันงอกคากุเนะเฮ้ยแมดแดน แม่งไม่ตี
แมทกัน
แย่ละยิงก่อนเลยไปแล้วหนีเลย
นี่ลูกไฟปลอมเหรอไอ้เหี้ยแม่งโดนคนแรกสัตว์แต่คนแม่งไม่สตัน
พนิดไดเวอร์เอาโดนกูแล้วล่ะไอ้น้องไอ้น้องน้องสวนเลย
ไฟปลอมเอาตายเลย เอาบัฟก่อนเอ้ยไม่ใช่เอาจอดก่อน
เฮ้ยเอากดผิดท่าเอาได้อยู่โอ้ยแย่เลยเออปิ
เอาปิงปิงปิงเอ้ยปิงขึ้นปิงขึ้น
เฮ้ยงอก
งขึ้นปิงขึ้นชี้
ปิงขึ้น
แขน
ขาโอ่งก็โนโนจิซึ
แมดแดน
สโลอากอน
ไอโชสปีด
ตัวด้านล่างเนี่ยมันจะเล่นกู
เฮ้ยงอกแขน
คามิคามิอา
สรุปกูเปล่า M1 only เอาเปล่าเอาเปล่าไอที่มี
ก่อนช่วยกูด้วย
M1 only ไหม เอ็ดแม
ยาอ่อน
่
เฮ้ยมันเรามาเล่นกับตัวดาบดิเอวันโอลี่มึงอะไอ้เหี้ยตัวดาบชนะนะมันตีไกลกว่า
M1 only
อ้าวปิงขึ้นอีกแล้ว
ใช่เหรอ ใช่เหรอตัวดาบตีไกลกว่าเหรอ
เออมันตีไกลกว่าตัวดาบตัวสแตนอะตีไกลกว่า ตัวพี่โอก็ตีไกลกว่าตัวพี่โอตีไกลกว่าคนปกติด้วยไม่รู้ทำเหี้ยอะไร
กาเหี้ยวะ
แม่ง
อากาศเหี้ยวะเกมละเอียงไอ้สัส
<laughs> แม่งตีสตันอยู่
ไอ้กินนะไอ้กินในเรื่องเบจีนะ
ตัวดาบแม่งตีไกลกว่าหมดอะตัวดาบตัวสแตนอะ
กูยามูยาดี
เรื่องไง
รู้กูเก่งกูไปทดสอบมาแล้วกูวิจัยมาแล้ว ทำการวิจัยมาจากแลบที่
ดาวของแม่งสั้น
อาหรับ
สั้นกันเหมือนในกระเจียวเลย
เฮีย
เอ็ดแม่ไม่น่ากดชิโดริเลยคิดว่าไม่มี
เฮ้ย โมโหเลย
เอ้ยกดล็อกทีตะกี้นี่กูตายเลย
โซพนิเชอร์เอาโดนผิดตัว
ไอ้ที่มีกดล็อก
เรียบร้อย
ไอ้แม่ง
เอาหายหมดเลย
ปิงขึ้นเลยน้องกูตายปุ๊บปิงขึ้นเลย
ไอ้แค่แบงค์แม่งถือ แล้วก็สุนโกกังมาใส่กูเย็ดแม่ไอ้เหี้ยมีกันใส่กูอยู่นั่นแหละเนี่ย
โซพันิเชอร์
กูไม่ไหวแล
มั้นจะตีกูดิเหี้ย
วไอ้เหี้ย
ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
ไม่ไหวแล้วมานี่ ก่อนมึงแรกเลยมานี่ก่อนเลย
สตาร์ดัตฟอร์อ้าวก็เลยกดสตาร์ดัตฟอร์เปลี่ยนร่างเฉยเลยน้อง
ไอ้กูทำทุกอย่างอยู่ว่าไอ้เหี้ย
อ้าวบิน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 
เชี่ย คำสไตล์เอ้ยโคเมตสไตล์
โอ้ 1,700
เฮ้ย
โคเมตสไตล์
กูจะซื้อปืนที่
งอแขน
แย่แล้วล่ะมันโง่แขนใส่กูชี้อ่ะปลาใส่เลยเอาหนีเลยอย่างนี้ ไอ้ควายเหี้ยตาตีนี่แม่งไอ้เหี้ย
ตีเลย
มึงถือเหี้ยมาวะนะ
ไอ้เหี้ยตีนี่แม่งตกไปตีหายตีเลยเหี้ยแม่งเอ้ย ไอ้เหี้ยตัวตาตีตีเอ้ยมันดักเกิดกูเหี้ย
เอ้ยอย่างนี้นะ
เฮ้ยมันแรดเดอร์กู
แน่
ไอ้เหี้ยโง่
ไม่ออกด้วย
ขอโทษเหมือนกันล่ะไอ้เหี้ย easy เลยเลี้ยนเลย
เน็ตปิงเลย
ร้องเลย เจอตัวกากที่สุดในเกมกูเฮีย
กาขนาดเชียววะ
กากขนาดนั้นแหละ ให้นาโตะทีมันน่าฆ่าว่ะ ไอ้เหี้ยปัดคอเลยเฮ้ยมึงไม่ตายวะไอ้นาโตะเย็ดแม่ตายดิเหี้ยจิ้ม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 
เอาหายอ๋อไม่ใช่ต้องเล็งเองนี่หว่าลืม
ไอ้ที่มี่
มึงก็ตายซะมึงอะ
ดูกูยืดนะ
ไม่ตายไงวะ
ดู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 
ไม่สนละไปดีกว่า
มา
ไอ้เชี่ย กูกำลังตั้งสมาธิอยู่แล้วหันมาอีกทีหนึ่งไก่แม่งพุ่งอัดตูดกูไอ้เหี้ย
มาหาตัวนู้น
ไอ้
แล้วปลดปล่อยบังไคแย่แล้วล่ะ
เชี่ย
ปลดปล่อยบังไคเหรอแย่แล้วไปคาตากู ที่มีช่วยกูด้วย ขอบคุณมาก
แม่ยิงไม่โดนน้อง
จุ๊บจุ๊บ
กูดอกพริกใส่แบงค์เลยแล้วก็ส่งไปแบงค์
เฮียโง่ตลกตกพระเจ้า
ไอ้ในอนิเมะโชดาวมันยังไม่ตายนะเว้ยแต่อนิเมะโชดาวอ่ะมันการันตีตายนะแต่ damage ไม่เวอร์ไม่เวอร์มัน9 9 9 9 9 9อ่ะ เออเห็นเอฟเฟกต์นะน้องตัวไหนตัวจริง เอ้ย
เฮ้ยไม่โดนมันไม่งัดขึ้นนะน้องเอู้ยลองเลย
ก โซลิปเปอร์นะน้องสู้ได้ไงไอเอสปาตาเฮ้ยกูไปออกนอกโลกเลย
โซเฮียอะไรกูเอสปาดาดำหนึ่งไอ้น้อง กูพราเมล่าเอสปาดาไอ้น้อง
เฮ้ยไปออกนอกโลกเลย
การควบคุมกระดาษแม่งนรกสัตว์เลย
เคยโดนแล้วโดนแล้วเฮ้ย
โดนแล้ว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 
เซโร่
เฮ้ยงอแขน
เฮ้ยงอแงเย็นมานาวอ่ะ เหี้ย
แม่งฆ่านรกปีเหี้ย เฮ้ยเชี่ย
ไอ้เหี้ย
สวิโดสไตล์เอาหายเอาอยู่นี่ เฮ้ยตัวไหนตัวจริงตัวไหนตัวจริงหายตัว
ตัวนี้ไงตัวจริงตัวนี้ไงตัวนี้ไงให้มันกลางวิ่งไงนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยแย่แล้ว
เป็นคาถานินจาโง่
<laughs> เฮ้ยจิตซื่อ้เฮ้ยจิตซื่อ
โอ ยโอ้ยตัวสั่น
อ้าวพวกกูนินจาเหมือนกันเว้ยพวกกูนินจา
เฮ้ย
ว้า
เฮ้ยคิดเลยควีนระเบิดที่3หรือที่4ไม่รู้จำไม่ได้ เหี้ยไปตัด กัดดินไอ้กัดฝุ่นไปซะ
ๆไอ้นำเชียเดี๋ยวกูกดแล้วเดี๋ยวกูกด
เหี้ยหายมาเลย
FK แล้วไปเข้าห้องน้ำแม่งเลยสัส
ไอ้น้องโดนกัดฝุ่นใช่ไหมกัดฝุ่นใช่ไหมพวกมึงอะ
เฮ้ยจิตซื่อเฮ้ยจิตซื่อ
แบงค์รีตีแบงค์ไม่ตีมันจะขโมยกู
อ่า
เรียบร้อยเรียบร้อย
มูยามูยาดี
โคตรกระจอกเลยกดผิดไอ้น้องไม่อยากกดท่าเอา
เออจะสู้จะสู้
เฮ้ยจิตซื่อเฮ้ยจิต
เย็ดแม่
เอาโดนอีกแล้วคิลเลอร์ควีนกัดฝุ่น
ซื่อโอ้ย
นี่ another one bite the dust
ไปเดอะดัส
another one bite the dust and another one gone another one gone another one bite the dust
เอาไอ้เหี้ยตัวกูหายตัวกูหายหมายความว่าไงทั้งนี้กูไม่ได้โดน
โคตรเปรี้ยว
เฮ้ยจิตซื่อเฮ้ยจิตซื่อ
ไม่จบไอ้สุดเกียมงมาวะ
ไอ้ไบเดี๋ยวนั้น เอง
เหี้ยแม่งเอ้ย เฮ้ย ulti เอาบักเลยเอากด skill อะไรไม่ได้น้อง
มานี่จิตซื่อมานี่จิตซื่อมานี่จิตซื่อ
ulti หมดแล้วยังกด skill ulti ได้คิดว่าไงวะโหป่ะ เมื่อกี้ยังกดไปดัดได้เลย อย่ารู
มิตรภาพคือความเจ็บป้วด
เอาโดนกูโดนกูโดนกู
อ้ว เออ
โอเคเนมสิ่งที่กูจะบอกต่อไปก็คือกูไปขี้แล้ว
เฮ้ย ออกเกม
So if you're asking me, I want you to know. When my time comes, forget the wrong that I've done. Help me leave behind some reasons to be missed. And don't resent me. And when you're feeling empty.